ครับพวกเราออฟฟิศชายแท้ครับกับ Reaction LYKN เพลง Like You นะครับผม มา
ตอนนี้นะครับออฟฟิศชายแท้ของเรานะครับกำลังตามหาพนักงานจำนวนมากนะครับ ทั้งพนักงานประจำและเด็กฝึกงานนะครับ เด็กฝึกงานจะได้อะไรบ้างครับ
ก็ใครที่อยากเป็นเด็กฝึกงานนะครับ ตอนนี้ครับมีใบสมัครครับราคา 75 บาทนะครับ ก็จะได้ดู React Series ของเราครับ ที่เป็นยอดฮิตในอดีตนะครับ ก่อนใครเลย
ส่วนพนักงานประจำนะครับผมใบสมัคร 100 บาท สิทธิพิเศษจะได้นั่นก็คือซีรีส์ทุกเรื่องนะครับของเราได้ดูก่อนใครเช่นกัน และซีรีส์ที่เป็นกระแสณปัจจุบัน คุณก็จะได้ดูก่อนใครด้วย
อ่ะ ไม่ใช่ MV เหรอ
คอนเสิร์ตเหรอ เฮ้ย feel นี้ก็ดีนะ
อ้าว
อ้าว
MV รอ
เฮ้ย
เหมือนอยู่ในฝันที่ไม่มีจริงคงไม่มีใครรู้
เพลงขอบคุณ
มีแต่ฉันที่รู้ Cause ช่วงเวลาของเราเธอเข้ามาทำให้ฉันมันรู้ ใจของฉันมันรู้สึก Feels like
ทุกๆครั้งที่ลาไม่นานก็หายแค่นึกถึงคำว่าเรา มันมีค่าเหลือเกินทุกครั้งที่เธอจับมือฉันไว้เบาๆ
ไม่ต้องพูดก็เข้าใจเพราะฉัน
glitter
Feel like
ไม่รู้เรียกว่า
you feel it too Feel like you Feel like you
ผีเสื้อ
You feel like me too Feel like you
อ่า โอเค ปกติเห็นเคยติดแค่ตรงนี้
Give me a chance to see your smile like ทุกๆครั้งที่เราได้เจอหน้ากัน and think about anything ที่ต้องไปพบเจอ 'cause that all I can
ทุกๆครั้งที่ลาไม่นานก็หายแค่นึกถึงคำว่าเรา มันมีค่าเหลือเกินทุกครั้งที่เธอจับมือ
ชอบเวลาเนี่ยดูทรงผมเขาเนี่ยมันต้องแบบ เลโก้อะมีอะไรทุกอย่างตลอด
ชอบเสียงเขา เวลาเขาร้องแบบเสียง
Feel it too Feel like you Feel like you You feel like me too Feel like you ไม่ว่านานแค่ไหนต้องเจออะไร มากมายแต่ฉันรู้เธอคิดเหมือนกัน
รู้ว่าเธอจะต้องคิดเหมือนฉัน
แค่ว่าเรานั้นจะไม่มีวันหายไป แม้จะยากที่จะเลี่ยงหายถ้าฉันไม่มีวันลืมและเธอไม่มีวันลืมความรู้สึก
อืม
นี้ Feel like you
แฟนคลับเขาท่วมอยู่เนี่ย
Feel like you Feel like you You feel like me too. Feel like you Feel like you. You feel like me too. Feel like you.
1 2 3 We let you know.
อืม
มันได้โดมปะ
เฮ้ย
แสดงว่าคำว่า LYKN มีความหมาย Loving me hesitate
Loving you too
all no
จะได้เป็น ส่วนหนึ่งของ
you and I our give and take
ที่ได้ ทำให้ และเป็นที่สุด
forever unconditionally
ตั้งแต่เรียน
unconditionally ของแต่ละคนป่ะ
อืม
ใครของใครบ้างอะ รู้อยู่แล้วคนนี้คือใคร
ใคร
ไง
ภาษาอังกฤษซ้ายอันเนี้ยเลโก้
ผมตุ้ย
ใช่ของเลโก้นะทางซ้าย
ใช่
ขวาสุดอะตุ้ย
ใครนะ
เพราะว่าเขียนชื่อไว้อยู่
อ่าใช่
โอเคซ้ายเลโก้โอเค
ใช่
ผมว่าเขียนชื่อเหมือนกัน
ลายเซ็นชัดเลยเลโก้อะ
โอ้ยเลโก้ความคิดดีแฮะ
เอล
เขียนแบบ
ทางอะไร นะ
like you แล้วก็แบบแยกเป็นคำออกมา
เออ ทางขวานี่ใครนะชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะ
ตุ้ย
ตุ้ย
ตุ้ยจุ้ย
ใช่ ตุ้ยตุ้ย
อ๋อ
ใครไม่รู้ ไม่รู้ว่าคนไหนในวง
อืม อ๋อนี่ไงตุ้ยสวัสดีครับผมตุ้ยไรแค่เนี่ย
แต่ที่แน่ตรงกลางเนี่ยลายมือเหมือนกูเป๊ะเลย
อันไหน กลางล่างเลย
กลางบนเลย
อ๋อ
กูเขียนแบบนี้เลย
ขวามือก็คล้ายๆของกู
กูไม่ได้สักอันเลยอะ
ใช่กูก็ไม่มีสักอันเลย
อันนี้
กูเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขียนลายมือสวยมาก เหมือนแม่งแป้นเป็นแป้นพิมพ์มาเลย โอ้โหสวยจัดอะ
เลโก้อะลายมือผู้หญิง
อ๋อ มันมีไอเนี่ยเพื่อนกูอะที่เขียนลายไทยอ่ะเขียนเป็นตัว
อืม
อืม
ไทยอ่ะ
น่าลายมือ
ลายมือ
เชี่ย
น่ารัก
สวย
ใช่ลายมือ
โคตรดี
ผู้หญิงลายมือผู้หญิงเลยแบบจะชอบเขียนจะชอบตัวหนังสือเป็นการ์ตูนการ์ตูนอย่างเงี้ยแบบ
เขียนซ้ายเลย
กูก็เขียนแบบนี้ ภาษาไทยกูเขียนแบบนี้ภาษาอังกฤษกูเขียนแบบนี้
กูอ่านไม่ได้สักอันอ่ะเพราะว่า
ไม่ใช่อ่านเขาไม่ได้นะ ของที่มึงเขียน
ใช่คือกลับไปอ่านเลคเชอร์ตัวเองยังงงเลยเขียนอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คนบ้า
ของกูลอกไง ที่แบบไอ้ที่อ่านไม่ออกเออยึกยึกยึก
กู
กูก็อ่านไม่ออก
กูเขียนตาม feel อะเขียนตาม feel
หวังว่าครูจะเข้าใจ
เหมือนลายมือหมออ่ะ
แล้วก็บ่นว่าหมอเขียนอะไร
ใช่แต่หมอเข้าใจไงแต่มึงอ่ะ
บางทีหมอมันก็ไม่เข้าใจๆเชื่อกู
เฮ้ยจริง บางทีคนเขียนไม่รู้เรื่องนะต้องชมพยาบาล
ใช่
อ๋อ
จริง
ต้องชมพยาบาล
เพราะคนที่จ่ายยาคือ หมอเวลาจ่ายยาเขาจะส่งให้
เภสัชที่ไปจ่ายยาคนจ่ายยา
ต้องชมเภสัช
เออนั่นแหละคนจ่ายยาเก่ง
คนไหนก็ได้ที่เป็นคนอ่านนั้นน่ะ
ไปครับผม
ไรอยู่
ต่อไปก็ ครับ
ดูเยอะกันจนเถียงกันไปหมดแล้วตอนนี้
สวัสดีครับทุกท่าน ทุกท่านครับสวัสดีครับวันนี้เรามา ไม่ดัง เป็นปกติเลย ครับผมก็วันนี้นะครับมาอัดเพลงใหม่ของ LYKN เป็นเพลงซิงเกิลที่ แต่วะ ซิงเกิลที่ 9 ของพวกเราครับ ก็ได้ ตอนนี้คนอัดคนแรกเป็นพี่นัทครับ ซึ่งเป็นท่อนที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าท่อนนี้สุดหล่อคนแต่ง ไม่ใช่แต่งเนื้อนะเป็นการแต่งตัว โอ้ พี่นัทก็บอกว่าโหเย่โยโยโย
ฮัลโหลนัทได้ยินพี่ป่ะ ได้ยินพี่ป่ะ
แล้วตอบได้ไงวะ
อ่ะเอาใหม่
character โก้เนี่ยมัน
ให้เขาทำหน้าให้หมอทำเสียง
ได้ยินปะ ทำไมต้องลองนี้ด้วยพี่ด้วย
ไม่ได้จะให้ร้องแบบนี้ เก่งหนักใช่ไหมที่มันกวนใจเก่งหนักใช่ไหม ลั่นด้วยลั่นปัด
อ๋อ
พี่นัทฟังได้ฟัง
หรือเปล่านะ
มาแล้วพี่จะจำไม่ได้
ขอบคุณมากเลย เฮ้ยเป็นอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ย
แล้วก็ท่อนนี้พี่นัท Oh gosh มันจะมาก่อน
ไม่เป็นไรเธอ
Oh gosh so hot take and watch his
Oh gosh จะมาก่อน so hot นะในเนื้อถูกป่ะ
ถูกแล้วครับ
Oh God so hot ยังรู้จักกัน
Oh God so hot ยังรู้จักจัง
Oh God so hot
Oh God so hot ยังรู้จักจัง
ฮะ
Oh God so hot Oh God Oh God so hot
ส่งไว้ส่งไว้มันต้องแบบ feel อ่ะแบบ
Oh God so hot ยังรู้จักจัง
Oh God so hot ยังรู้จักจัง
จริงๆครับเนี้ย
โทนนั้น
Oh God so hot ยังรู้จักจัง
เออ
ก็โอเคขึ้น
เผื่อไว้ทีนะ
ใช่
อันนี้มันฮอตไปหน่อย
ฟังออกว่าหรือเราลองฟังแบบแปดทีหนึ่งไหม
ให้ฟังที่ทำไปเมื่อกี้ มันฮอต
เออ
อันนี้อ่ะครับ
เนี่ย
อันนี้อ่ะซ้อม
ลืมออกท่านี่เอง
อ๋อพอออกท่าเสียงมันมานะ
มันก็เลยแบบว่าองศาเสียงมันขยับไม่เท่ากัน
เออต้องมีท่าครับ
แต่จริงๆนะ
มันต้องแบบกระชากลำคอนิดนึง
ได้เลยอ่ะ
ปฏิกิริยาร่างกาย
เป็นเทคนิค
ดีนะ
เนี่ยตุ้ย
เฮ้ยเออ
no no
Say no no ไม่ Say no no ไม่มีกักผม
no no หลังมันดูโลกเห็นป่ะ
Love to play never say no no ไม่มีกักผมมีแต่รักคำโตโต
ตุ้ยอยู่ข้างในเหอะกูว่า <laughs> มันได้เลยอ่ะนะอันเนี้ย
อันนี้ค่อนข้างอ่อน
อุ่นใจ
Love to play never say no no ไม่มีกักผมมีแต่รักคำโตโต
โคตรดีอ่ะโคตรดีอ่ะ
แน่นอน
ฮะมินิฮาว
ไม่ชอบเลยครับคือดีหมดแล้วหน้าตาเสียงร้องไม่ชอบ inner
เลย
อ๋อเออว่ะ
ใช่
บวกความสนุกหมายถึงว่าความสนุกให้พี่นิดนึงอันนี้มันแบบความพระเอกไปนิดนึง
มึงหิวเลยนะ
เออ
พี่ตุ้ยจบเร็วให้พี่นิดนึงนิดเดียวนะ
ไม่คุยตอนนี้ฉันคงอ่อนรวบรวมลมปราณไว้ทั้งหมดเขาไม่คุยกับเธอ
ดูดีนะ
ตุ้ยน่าจะเป็น
อันนี้คำว่าปราณ
เรื่อง
ลองไม่ต้องกระแทกกันปะรวบรวมลมปราณ
ตุ้ยเหมือนจะเก่งแต่งเพลงด้วย
ใช่ไหม
ตุ้ยเหมือนจะได้หลายอย่าง
ไม่ต้องไปเน้นมันมาก
เป็นแบบคนที่แบบความสามารถเยอะ ทำได้ทุกอย่างได้ดี feel เหมือนเด็กหน้าห้องอะ
ดีนะชอบโน้ตหลัง
แล้วกลัว
ประมาณลงนิดนึง
มึงเด็กนอกห้อง
นอกห้องเลยเหรอไม่มีท้ายด้วย
พี่
นอกโรงเรียน
นอกห้อง
ไม่เรียนข้างกัน
เรียนโรงเรียนข้าง
ดีนะแต่ว่าคำแรก
ไอ้สัตว์มึงเกาะ
ไม่หมายถึงแบบโรงเรียนติดบ้านไงแล้วแบบเวลาครูสอนก็เปิดหน้าต่างมาเรียน
ฟังอ๋อ
1 2 3 4มาตึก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 เจอ
เธอผู้คนมากมายไม่เคยเจอใครน่ารักถูกใจเหมือนอย่างเธอ
ไปทำได้ ได้เปล่าไหมเป็นได้เปล่าได้เปล่า
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ป่ะ
ได้อะเปล่า ได้อะเปล่าได้อะเปล่า ได้อะเปล่าได้อะเปล่า
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้อะเปล่าได้อะเปล่า
ได้
ได้ปะ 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 ได้ปะ
มันจะมีสักเพลงไหมเพลงต่อไปจะเป็นได้ป่ะ
ได้ปะ
สิ่งนี้แหละคราวนี้
เดี๋ยวไปฝึกร้องเพลงที่ชาคาริ
ขอ smooth ขึ้นมีความ แรปเปอร์ได้
ไม่อาจจะแตกๆเลย
อะไรโก้
ใครทำชากานะครับสนใจ เข้าสปอนเซอร์ผมได้นะครับ ไปได้
รับรองคะแนน90ตลอด
ใช่
วางไว้เฉยๆ90เลย
เออ
พอร้องเลย60ปี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโก้ลอง
ดีนะดีนะ ใช่เลยว่ะ
เก่งนักใช่
เก่งนักใช่ไหม
อยากให้ใช่อยู่ข้างบน
เก่งนักใช่ไหม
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 นี่เขาคุมเอง
มันคือโน้ตจริงๆมันคือโน้ตนี้เก่งนักใช่ไหมจริงๆมันคือโน้ตนี้
นักใช่ไหม
แต่ว่า
เก่งนักใช่ไหมฉันไม่ควรใจ
แต่เราแค่ไปแบบแต่มันเก่งนักใช่ไหมแค่มากวนใจ แค่มากวนใจเก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหววะ
เก่งนักใช่ไหมฉันไม่กวนใจเก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่นเก่งนักใช่ไหมแค่ได้มองกัน
แถวๆนี้เลยแถวๆนี้เลยแถวๆนี้เลย
ยังไม่ใช่เหรอ แถวๆนี้แสดงว่ายังไม่
เก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่น
ใช่ไหวหวั่น
ไหวหวั่น
ใช่ต้องหวั่น
ใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่น เก่งนักใช่ไหมฉันมากวนใจเก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่นเก่งนักใช่ไหมแค่ได้มองกัน
อันนี้ประโยคแรกค่อนข้างเฟี้ยว
ใช่ ไหวหวั่นหวั่นยังลงมาได้อีกนิดนะ
ไหวหวั่น
ใช่ใช่
มองกัน เก่งนักใช่ไหมฉันมากวนใจเก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่นเก่งนักใช่ไหมแค่ได้มองกัน
ตอนนี้หัวกับท้ายได้ละนี่ว่า
ทำให้ต้องเหมือนเราเสร็จดาวลงมาเลยเก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่น
เออ
เก่งนักใช่ไหมฉันมากวนใจเก่งนักใช่ไหมจะไม่ไหวหวั่นเก่งนักใช่ไหมแค่ได้มองกัน
ขอแค่ได้คุยคงจะ feel for your love ขอเอาตอนนี้มันขึ้นมาอย่างนี้ฮะเอาลงมานิดนึง
ขอแค่ได้คุยคงจะ feel for Love ให้เลยทั้งใจอยากได้ไรยกไปเลย
เออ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 อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
เออ
จะเข้าไปทักแล้วเธอจะหนีเปล่าละ
เกือบละเกือบละเปล่าละ
เปล่าละจะเข้าไปทักแล้วเธอจะหนีเปล่าละ
เอออันนี้อันนี้อันนี้
Baby 你好
สวยงามอันนี้ใช่เลยที่อยากได้
你好 안녕 bonjour こんにちは how are you มีคนในใจอยากให้รู้
เกือบละเกือบละอีกนิดเดียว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 
你好 안녕 bonjour こんにちは how are you มีคนในใจอยากให้รู้
สุดยอดอันนี้ตรงเฟี้ยวเลยครับ
แทบจะตายใจจะวาย
ดีนะ ขอแบบแทบจะตายใจจะวายขอมีความ
แทบจะตายใจจะวาย
เออ feel นี้ feel นี้
แทบจะตายใจจะวาย ได้หรือเปล่าเลย right now
เลย right now right right เออลิ้นพันกันนิดนึง
เลย right now ได้หรือเปล่าเลย right now
yes
ได้หรือเปล่าเลย right now
ขอแบบ right ชัดให้นิดเออใช่
ตัว I ได้หรือเปล่าเลย right now
เออ yes
แทบจะตายใจจะวาย ได้หรือเปล่าเลย right now
โอเค
จากครับจงสดับฟังพี่อยากได้อะไรก็แค่มาบอกนี่ช้อปปิ้งเซี่ยงไฮ้หรือจะไปปารีสซิดนีย์
ดีนะชอบว่ะ
อะไรก็แค่มาบอกนี่ช้อปปิ้งเซี่ยงไฮ้หรือจะไปปารีสซิดนีย์บาหลีอาตีก็มีแต่เงินเงินใช้กันเพลินเพลินไม่มีเกินเกิน
ดี
บาหลีอาตีก็มีแต่เงินเงินใช้กันเพลินเพลินไม่มีเกินเกินเพียเพียพอแล้วพี่กำลังเอาแค่มาลองเด็
โอ้โห
ต้อง มา
ทักครับจงสดับฟังพี่อยากได้อะไรก็แค่มาบอกนี่ช้อปปิ้งเซี่ยงไฮ้หรือจะไปปารีสซิดนีย์บาหลีอาตีก็มีแต่เงินเงินใช้กันเพลินเพลินไม่มีเกินเกินเพียเพียพอแล้วพี่กำลังเอาแค่มาลองเด็
ดีว่ะก็ดีนะ
อืม
คราวนี้ขอ เข้าตรงอันนี้ได้ป่ะเมื่อกี้จะได้
เพลินเพลินไม่มีเกิน
ไม่มีเกินเกินนะขอเข้าตรงไม่มีเกินเกินนะ
เป๊ะเลย
มันจะได้ต่อกันไปขอโทนนี้แหละ
หรือจะไปปารีสซิดนีย์บาหลีอาตีก็มีแต่เงินเงินใช้กันเพลินเพลินไม่มีเกินเกินเพียเพียพอแล้วพี่กำลังเอาแค่มาลองเด็
ได้ได้เรื่อง
Baby นี่ฮาว
โอเคครับ นะ ต่อไปได้เปล่าได้มันเป็นได้แบบจริงๆได้ออกเสียงเหมือนได้แบบได้เปล่าแต่ปากจะสั้นแต่ปากจะ
ได้เปล่า
ปากจะสั้นหน่อย เอออันนี้แหละ
งงกับคำที่พูดจังเลย
ปากสั้นหมายถึงแบบตัดเสียงก่อนป่ะ
ไม่รู้
ก่อนที่จะลากอะ
อ๋อ
ไม่ลากไม่ลาก
ใช่ไหม
ไม่ลากเสียง คือแบบโน้ตเป็นแบบโน้ต ครึ่งครึ่งครึ่งโน้ตอะโน้ตแบบครึ่ง ครึ่งเสียงอะ
ขอฟังได้
ถ้าฟังพี่เอาใหม่ดีกว่า
เออไม่จะฟังนี่เฉยฟัง
โทน
ใช่ฟังเกมโทน
เราต้องร้องแบบคนเมานะครับ ผมเป็นคนดีไม่เคยเมา
โอ้โหใช่นี่ไม่เคยเมาเลย
กินแต่น้ำเปล่า ครับผม
ตาเหมือนมอสเลยนะ
ซึ่ง การที่จะ act เป็นคนเมาเนี่ยค่อนข้างจะยากก็เลยต้องหลาย take นิดนึงพี่ว่าผมเอาบาร์บีคิวหมูหรือบาร์บีคิวเนื้อ
โอเคเลยสั่งข้าวเลยตอนนี้หิวอยู่แหละ อะไรอะหมูเนื้อ
หมูเนื้อไก่กดโหวตมานะแต่ตอนนั้นกินได้เสร็จแล้วล่ะ บาร์บีคิวไก่แล้วกัน
เออไก่ไก่ เห็นไหม
เอออี
มันร่วงไปหน่อยหมายถึงว่าคำสุดท้ายเขาไม่ให้สูงไปร้องต่ำ
โอเค
ไม่อยากให้ร้องปกติเอากลางๆเอากลาง
How are you about you
เออ
Konnichiwa how are you โอเค
ใช่
โอ้โห
ดูดีมีทรงของใช่
มีสอง ใครจะไปร้องได้
เดี๋ยวเปิดไกด์ให้ฟังก่อนเปิดไกด์ให้ฟังไกด์ให้ฟัง โอ้
ว่าผมร้องได้ไหมครับ กด ถ้าร้องได้ กด
ไม่คุยตอนนี้ฉันคงอดอันนี้นะ พี่อยากได้เสียงเต็มแล้วเดี๋ยวไอเสียงเฮ้อเป็นหลบได้
ได้สิ
ทำให้พี่หน่อย
โอ้
ได้เดี๋ยวบอกเราไม่ได้ไง ไอเลยอะ
ร้องได้กดหนึ่ง ร้องไม่ได้กดหนึ่ง
ร้องไปแล้วไง
ร้องไปแล้ว
ขอเผื่อไปเทได้ป่ะ
ได้
กำลังมา
ไม่คุยตอนนี้ฉันคงอดรวบรวมรวมกลางไว้เธอบอกเขาไม่เคยกันเธอ
เออเซ็กซี่เด้ออยากได้อย่างนี้แหละ เฮ้ย จบแล้วหมดแล้ว
ฉันทำได้เลยเนี่ย
เก่งมาก
ว่านะ
1 2 3 4
ขอ1 2 3 4ที่แบบว่า
มีเท่กว่านั้นปะ
ที่เท่ที่สุดในโลก
1 2 3 4
1 2 4 5
1 5 6 7
1 7 8 9
ไม่หวยอ่ะ ไปครับ
1 2 3 4
ไม่อยากได้หนึ่งเนี่ยนะ อยากได้
หนึ่ง
1 2 3 4
เหมือนเดิม
ถ้าเป็นเรา
1 3 4
น้อย
ตุยตุยตุย
1 2 3 4
ทำให้การนับรู้สึกยากเลยตอนนี้
1 2 3 4
ผมน่าจะเยอะมากแน่เลยอ่ะ น่าสนใจละ
ขยิงขยิงขยิง
อันนี้ อัดอีกวันหนึ่งแล้วใช่ไหม
วันแก้
ทำเก่ง
ใช่ทั้งหมด
อ๋อ like can is yours ไป
หรือวันเดียวกัน
Like can is yours
แตกแตก ไม่เดี๋ยวเราลดเกมเดี๋ยวเราลดเกมให้
รบกวนตัดเสียงเลยนะครับ
เอาอันนี้เลย
ไม่อยากได้ aggressive อยากได้พอๆอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไปนั้นเลย
เฮ้ย คือขอเสียงหล่อไม่ได้ต้อง act
คราวนี้เพิ่ม
ความหล่อ
จากเมื่อกี้แต่ยังแบบยังหล่อเท่อยู่ อย่าตลกมาก โอ้ยกลับ ได้ละ
อันนี้มาคอนเทนต์ป่ะ
เฮ้ย แล้วก็ไหนๆแล้วก็ ขอแก้นี้ด้วย จริงๆมีแค่เมื่อกี้เลย จริงๆแล้ว เนี่ยไอท่อนเนี้ย เยอะชุบที่สูงเกินอยากได้แค่นี้อยากได้แค่นี้เหมือนนี้
นี่ how are you bonjour こんにちは how are you มีคนในใจอยากให้รู้
โอเคได้แล้วผ่านแล้วเข้ามา
Baby นี่ฮาวจะเข้าไปทักแล้วเธอจะหนีเปล่าล่ะได้เปล่าได้เปล่าอยากได้เธอเป็นแฟนอ่ะ Hello ฉันจะพูดว่ารักแล้วเธอจะหนีเปล่าล่ะได้เปล่าได้เปล่าถ้าให้ฉันเป็นแฟน I like to say 你好吗ให้ฉันเป็นแฟนได้เปล่าล่ะ I like to say hi hola ถ้าเข้าไปทักแล้วเธอจะหนีเปล่าล่ะ I like to say 你好吗ให้ฉันเป็นแฟนได้เปล่าล่ะ I like to say hi hola เธอพูดว่ารักแล้วเธอจะหนีเปล่าล่ะ
โอ้
This your
มีกดสุ่มด้วยว่ะ
กาชาปอง
จะสุ่มอีกแล้วเหรอ
กลุ่มสุ่มกาชาปอง LYKN
โอเคครับ สำหรับวันนี้ LYKN นะก็จุใจกันไปเลย ไว้รอบหน้าพบกันใหม่ครับว่าเราจะมาติดตามผลงานอะไรของน้องๆอีกครับผม
หวังว่าน้องๆจะรีบออกเพลงใหม่มาให้ทันๆพวกเรานะครับเฮ้ยมีขิงซะด้วย <laughs> มีขิงซะด้วย
เราเหนื่อยเยอะเลยนะเพื่อน อย่าเพิ่งมีขิง
เพลงเก่ายังไม่หมดเลย โอเคครับผมแล้วพบกันครับ